สวัสดีค่ะ เปิดลิสต์ สิบ บุคคลที่คนไทยเซิร์ชมากที่สุดบน Google Google ประเทศไทยเปิดเผย Year in Search สองพันยี่สิบห้า สะท้อนความสนใจของคนไทยที่ผสมผสานทั้งข่าวสังคมการเมืองและวงการบันเทิง โดย สิบ คนดังที่ถูกค้นหามากสุดในปี หกแปด ล้วนมีประเด็นร้อนหรือโมเมนต์สำคัญที่ถูกพูดถึงในวงกว้างดังนี้ สีกากอล์ฟ กลายเป็นชื่อที่ถูกค้นหาแรงและประเด็นร้อนสั่นสะเทือนวงการผ้าเหลืองด้วยพฤติกรรมของเธอเอง ดิว อริสรา ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงที่เธอมีประเด็นยืมทรัพย์สินแบรนด์เนมไฮโซเมวาสนา และนำไปจำนำต่อ จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตดำเนินคดีจนกระทั่งต่อมาได้นำมาคืนเรียบร้อย คืนครบแล้ว และด้านสาวดิวก็ต้องชดใช้เงินให้สาวเมย์ด้วย แต่ปัจจุบันตามรายงานสาวดิวยังไม่ได้จ่ายให้เมย์ ลำไยไหทองคำ นักร้องสาวลูกทุ่งถูกกระแสถาโถม หลังมีประเด็นกับอดีตแดนเซอร์ชายบอสเอวหวาน จนเธอเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ จนกระทั่งเธอออกมายืนยันว่ากับบอสแค่พี่น้องร่วมงาน ความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่ใช่แฟนอย่างที่ทุกคนเดา เป๊กผลิตโชค ตกเป็นดราม่าร้อน หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพฤติกรรม หลังเกิดอาการเมาและอาละวาด กลับได้รับบาดเจ็บเองที่บริเวณคาง โดยเจ้าตัวยอมรับเมาจริง ยกมือไหว้ขอโทษแท็กซี่ คนขับกระบะและไรเดอร์ที่พกมีด หมอบี ถูกจับตามองเรื่องเงินสารพัดจนกระทั่งถูกจับกุมพร้อมกับอดีตพระอลงกต อนุทิน ชาญวีรกูล ชาวไทยกำลังให้ความสนใจในการแก้ปัญหาบ้านเมืองทั้งเรื่องน้ำท่วมปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ขณะนี้นายอนุทินจะจัดการได้หรือไม่ และจัดการอย่างไรในฐานะนายกคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย พร้อม ราชภัฏ นักแสดงหนุ่มฮอตขวัญใจสาวๆ สู่ดราม่าแชทหลุดทักสาว เอฟ ดับเบิลยู บี และแชทหลุดมากมาย จนจนต้นสังกัดออกมายุติสัญญาทันที และหนุ่มพร้อมก็หายไปจากโซเชียลทันที หมอแอร์ อดีตรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกจับกุมจากปมค้ายาเสียสาว ทรายสก๊อต เริ่มถูกพูดถึงอย่างมากจากคลิปไวรัลเตือนนักท่องเที่ยว วอนบิน ซุปตาร์เกาหลีที่มีข่าวเกี่ยวข้องจนถูกค้นหาจากแฟนๆ ชาวไทยเสมอ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ